วัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง พาเข้าครัว เฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แกงหน่อไม้ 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 อันดับแรกก็ตำบักพริกก่อนพี่น้อง ตำบักพริกใส่กับข้าวเบียร์ บ่ใส่เผ็ด แต่ใส่เผ็ดมันสิบ่แซ่บ นี่ ข้าวแป้งล่ะพี่น้อง ข้าวที่เฮาแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำไว้ให้มันนิ่ม แต่ว่าข้าวอันนี้ แม่นุบ่ได้มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ก็เลยเอาข้าวมะลิของเฮานี่ล่ะไปแช่น้ำแล้วมาตำ ตำเพื่อว่าสิมันเป็นแป้ง แกงออมหน่อไม้ ถ้าแกงออมหน่อไม้ต้องใส่แป้งเด้อพี่น้อง คนอีสานเขาเอิ้นข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ หม้อก็ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวางไว้ต่ำพี่น้อง มันจะ บ่กล้าตำแฮง ย้านมันกระเด็นเข้าตาพี่น้องเอ้ย ใส่แว่นอยู่แล้ว ก็มันกระเด็น บางเทื่อมันก็ผ่านแว่นไปเนาะพี่น้อง แม่นุสิเฮ็ด เป็นคนเฮ็ดง่ายๆ กิน ได้กินง่ายๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้เฮาเฮ็ดสุกแล้ว เครื่องปรุงอิหยัง แม่นุสิใส่พร้อมกันหมดเลยพี่น้อง น้ำยานางที่เฮาซื้อมาสำเร็จแล้ว เทใส่หม้อแล้วเฮาก็สิใส่เครื่องปรุงใส่หยังไปเลยพี่น้อง ทำง่ายได้กินไว ข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์ก็สิใส่ไปเลย เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนนะ เพิ่นสิมองบ่เห็น ใส่ไปเลย ใส่ผงนัวซะก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย ใส่ปลาร้าไปด้วย สิปรุงไปนำกันเลยพี่น้อง ทำทีเดียวจบไปเลย ปลาร้าบางหันใส่น้อยเดียว ใส่ไปอีกก่อน เพราะว่าแกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้มันสิหนักไปทางปลาร้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่นุสิบ่ใส่เกลือ บ่ใส่น้ำปลา เพราะหน่อไม้มันสิอมความเค็มพี่น้อง หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้ว เฮาก็ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ก็ใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้เฮาเฮ็ดสุกแล้ว เฮาบ่จำเป็นต้องต้มโดน แกงโดนแหมพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวค่ำเด้อพี่น้อง ยาก อยู่ผู้เดียวแล้วยาก ยากนำคนป่วย ซั่วสิแล้วคนป่วย วกมาหาเจ้าของ มื้อนี้กับข้าวถุงบ่มีพี่น้อง เลยเดี๋ยวต้องได้ซื้อมาเฮ็ดกินเอง จั่งไปเบิกเอาเงินนำลาว 2 ทุ่มสิได้กินบ่พี่น้อง ขนาดว่าเฮ็ดเร็วๆ เด้นี่ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลามาต้มหน่อไม้ไว้ บ่เป็นหยัง กินช้าๆ ก็ได้ดอกพี่น้อง อยู่ผู้เดียว 8 นาที ใส่หม้อเลยพี่น้อง โอ้ย คือหม้อคือน้อยแท้บัดทีนี้ เอาเห็ดใส่แล้ว เอาเห็ดใส่หม้อเลย เต็มหม้อโอโยพี่น้อง ต้องเปลี่ยนหม้อ ใส่หม้อใหญ่ พอใส่หม้อน้อยมันสินั่นโพด โอ้ย ใส่หม้อน้อยสิคนยาก พี่น้องเอ้ย บัดแกงสุกแล้วจั่งสิเอาใส่หม้อน้อย เหลือผักอีตู่ ผักกะแยง สองอย่าง ใส่สุดท้ายพี่น้อง ผักอีตู่ก็ใส่หมดแล้วพี่น้อง คันเฮาเก็บไว้ก็ มันก็เหี่ยวถิ่มซื่อๆ ซั่วเฮาสิได้เฮ็ดกับข้าวอีก ตอนหม้อเดือดเฮาต้องหมั่นคนเด้อพี่น้อง บ่ซั้นไอ้ข้าวเบียร์มันสิติด เพราะว่ามันเป็นแป้ง มันสิติดก้นหม้อ เห็นบ่พี่น้อง รอให้มันสุกบาดพี่น้อง คันรอให้มันสุกแล้ว เฮาก็ใส่ผักอีตู่กับผักกะแยง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกเด้อพี่น้อง ให้ดูตอนมันสุก อันนี้มันบ่ทันได้สุก พอแต่ลงหม้อ